สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ความรักของทั้งคู่จะแฮปปี้มากๆสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้คู่นี้เขา support กันดีมากๆ แทบจะทุกเรื่อง หลายคนคงจำกันได้ที่ก่อนหน้านั้น แอฟทักษอรหอบดอกไม้ไปยินดีกับธุรกิจของครอบครัวนนกุล แถมล่าสุดแอฟทักษอรก็ได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดสีขาว ซึ่งใส่แล้วก็ดูสวยและดูหวานมากๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าช็อปชุดมือสองมาจากช็อปแฮงเกิลสยามสแควร์ค่ะ ปีนี้ได้ชุดน่ารัก แถมได้ช่วยโลก ลดการสิ้นเปลืองกับแฟชั่นหมุนเวียน ใครเสื้อผ้าล้นตู้ ของเดิมไม่รู้จะทำยังไง ของใหม่ก็อยากได้ มาแลกเปลี่ยนซื้อขาย ทั้งของมือสองคุณภาพ และของใหม่หลุด QC ที่นี่เลยค่ะ พร้อมแท็กไปที่ร้านแฮงเกิลเป็นการช่วยโปรโมทร้านให้ครอบครัวแฟน ต่อมาทางด้านของหนุ่มนนกุลก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจทันที รวมถึงพี่สาวของนนกุลอย่างลูกน้ำก็เข้ามาขอบคุณแอฟทักษอรด้วยว่า น่ารัก ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่แอฟ เรียกได้ว่างานนี้ ต่างคนก็ต่าง support กันดีมากๆเลยทีเดียว บอกได้เลยว่าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว และแฟนๆ เมื่อได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าว ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น จะไม่ให้เจ้าของร้านรักสุดหัวใจได้ยังไงคะเนี่ย แฟนใครนะ น่ารักที่สุดเลย นางแบบสวย ชุดน่ารักมากๆค่ะ สวยสดใส น่ารักมากค่ะ ชุดก็สวยค่ะ เรียกได้ว่า แม่แอฟทักษอรของเราไม่ว่าจะใส่ชุดไหน ก็ดูน่ารักไปหมดเลยจริงๆค่ะ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ